มาครับผม ครัวบ้านๆนะครับ รังสรรค์เมนูนะครับเป็น เมนูสิผัดเปรี้ยวหวานนะครับ มีแตงกวาแล้วก็มี สับปะรดนะครับผมเป็นวัตถุดิบแล้วก็มะเขือเทศ ต้นหอมนะครับผม ส่วนเนื้อเขาสิใส่เป็นเนื้อไก่นะครับผม เป็นเนื้อไก่ ใส่ส่วนอกนะครับเป็นเนื้ออกนะครับ น้ำมันกระเทียมไปนะครับ เห็นปะย้อนแสง นี่นะครับตามอันนี้เลยนะครับผมจะคั่วบ้านๆนะครับ จะตามที่เห็นรสนะ เจียวกระเทียมให้มันหอมจักหน่อยนะครับ กระเทียมเริ่มเหลืองนะครับ กระเทียมเริ่มเหลืองผมจะใส่ เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับ ใส่เป็นเนื้อไก่ลงไปเลยให้ผัดก่อนนะครับ เอาสิผัดเนื้อไก่มันสุกก่อนนะ พวกบ้านๆแบบ เรียวๆเลยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ บตัดเลยนะ แบบเรียวไปเลย เดี๋ยวรอไก่สุกนะครับ ไก่เริ่มสุกผมสิใส่เป็น แตงกวานะครับ ใส่แตง ปริมาณก็อ่า แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เลย แล้วแต่เราสิใส่ แล้วก็จะ ผัดให้แตงมันสุกก่อนนะครับ เครื่องปรุงเรา เป็นซอสหอยนะครับผม ซอสหอยยี่ห้อหนึ่ง เป็นผงปรุงรสหน่อยหนึ่งนะครับ น้อยเดียวได้พี่น้องแล้วแต่แต่กันแล้วแต่ผู้ใดมัก แล้วก็ผัดไปเลยนะครับ ผัดให้แตงมันสุก ประมาณหนึ่งนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมก็จะใส่เป็นซอสนะครับผม ซอสปรุงอาหารซอสปรุงรสนะครับพี่น้องครับ โอเค เนี่ยผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ให้แตงมันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อีกสามสิบผมจะใส่บักนัดนะครับ เดี๋ยวรอแตงแห้งนะครับเออรอแตงสุกนะครับ เอามารอ ชิมน้ำนะครับเป็นจังได อืม โอเค ขาดหยังก็ใส่เพิ่มไปนะครับ ชอบรสชาติแบบไหนกับปรุงเอาคือว่านั่นแหละครับ นี่เดี๋ยวรอให้แตง แตงมันสุกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เปลี่ยนมุม ไม่เห็นป่ะ อ่า หามุมกล้องจังหน่อยนะครับผมเพราะว่า แสงแดดส่องพอดี หลังจากที่แตงเริ่มได้ที่นะครับเราสิใส่ อ่าเป็น สับปะรดนะครับ บักนัดบ้านเฮานี่แหละครับ หลายคนถามนะครับ สงสัย คือบ่ใส่ก่อนนะครับ ใส่ก่อนมันสิน้ำมันสิออกเกินไปนะครับ ความเปรี้ยวมันสิออกเกินไป เราก็เลยต้องใส่ตอนที่ แตงมันสุก ประมาณหนึ่งนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่ก็ผัดต่อเลยนะครับ เพราะว่า ขันใส่ก้อนนั่น น้ำบักนัดเนี่ยมันสิ ออกหลายโพดนะครับ ออกหลายโพดแบบนี้มันสิเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว วันนี้วัตถุดิบของเราก็คือ เราสิใส่ตัวนี้เสริมนะครับเพื่อเป็นสีสันนะครับเป็น อ่ามะเขือเทศบ้านเฮานี่แหละแล้วก็ต้นหอมนะครับ เพราะว่าขั้นตอนใกล้สิสุดท้ายละ หลังจากนั้นก็ เพิ่มความหวานนะครับด้วยน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวจะมักนะครับผม นี่ก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนเครื่องปรุงเฮามัน ได้คุกกี้ กับวัตถุดิบเฮานะครับเนี่ย วันนี้ก็มาซีม ขอชิมรสชาตินะครับ ขาดน้ำตาล แต่มันยังบ่ทันหวานก็ต้องเติมน้ำตาลนะครับถ้าว่าสั่นมันไม่มีความหวานนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเปรี้ยวอย่างเดียว เนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ รังสรรค์เมนูวันนี้ผัดเปรี้ยวหวานครับผม